รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนไหนอาชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนไหนอาชื่นใจใครก็รู้ I wanna Be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ ใจเธอคนนี้อาจชื่นใจ ใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
มาค่ะทุกคน มาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสของฟ้าใส ฟ้าใสทำเองหมดเลยนะคะ
เชิญถ่ายรูปกับเซตคริสต์มาสสุดอลังการของเจนนี่ได้เลยค่ะ
ไม่มีใครสนใจต้นคริสต์มาสของฉันเลย
ความดีไม่มีใครเห็นก็ได้ ถ้าเราทำมาจากใจ
ขอบใจนะ แพรวพราวเธอพูดเหมือนแม่ฉันเลย
สิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี
ฉันได้สร้างเครื่องจับเจตนาบริสุทธิ์โดยใช้พลังของกวี มิกิ และตะกะของนับดาว
และตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงเด็กของเรานะคะนำทีมโดยน้องมาร์คน้องกาย น้องพลอยฟ้า น้องคริสเตียนค่ะ น้องไออุ่น น้องไข่มุก แล้วก็น้องเซลีนนั่นเองนะคะ
พวกเราจะร่วมทำภารกิจแห่งความดีเพื่อซันตาคลอส ถ้าผู้ใดทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ที่สุด จะได้รับกล่องของขวัญแห่งความศรัทธา และนี่คือทูตสวรรค์ทินนี่และเอวา
ฉันคือชินนี่และเอวา ผู้จิ๋วจากนครเหนือเมฆการทำดีโดยหวังผลตอบแทนจะถูกหักคะแนนอย่างรุนแรง
อ่ะ ซ้อนขึ้นมา
หนูช่วยครูแบบนี้ได้คะแนนความดีไหมคะ
หักคะแนนแพรวพราวและฟ้าใส เพราะว่าทำความดีหวังผล
กวีฉันเห็นแล้วว่าเธอทำได้อย่างไร ฉันจะทำความดีนับร้อยครั้ง คะแนนของฉันจะได้พุ่งทะลุเพดานไปเลย เดี๋ยวฉันช่วยไหม โรมาเนสโก คุกกี้สมบูรณ์แบบ
โห เธอทำได้ไงอ่ะ อืม มัน มันดีเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่ฝีมือของฉันร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันรู้สึกเหมือนพลังงานใจของเหมยลี่ถูกดูดออกไป
ฉันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติจริงๆ
มาค่ะทุกคน มาถ่ายรูปต้นคริสต์มาสของฟ้าใส ฟ้าใสทำเองหมดเลยนะคะ
เชิญถ่ายรูปกับเซตคริสต์มาสสุดอลังการของเจนนี่ได้เลยค่ะ เชิญถ่ายรูปกับเซตคริสต์มาสของเจนนี่ได้เลยค่ะ
ไม่มีใครสนใจต้นคริสต์มาสของฉันเลย
ไม่เป็นไรนะฟ้าใส ความดีไม่มีใครเห็นก็ได้ ถ้าเราทำมาจากใจ
ขอบใจนะ แพรวพราวเธอพูดเหมือนแม่ฉันเลย
ฉันจะสร้างเครื่องจับเจตนาบริสุทธิ์โดยใช้พลังของกวี มิกิและตะกะของนับดาว
มิกิพร้อมมิกิจะส่งพลังใจให้เต็มที่เลย
ฉันจะคำนวณ รหัสพลังให้แม่นยำที่สุดเลย
ทุกทัศน์ที่ดาว
หลังจากที่แม่มดน้อย เจนนี่ได้ทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทนจากทูตสวรรค์ แต่การทำดีของเจนนี่ได้ส่งผลกระทบต่อพ่อมดแม่มดเป็นจำนวนมาก
ค่าความดีควรวัดด้วยดัชนีผลลัพธ์เชิงบวกเท่านั้นไม่ใช่ที่ความรู้สึกที่วัดไม่ได้
แต่นับดาวเธออย่าลืมนะว่าความดีของเจนนี่ทำให้คนอื่นเจ็บปวด
Romanesco Romanesco Romanesco
ความดี บางครั้งก็ยังมีเงาของกิเลสซ่อนอยู่สินะ
เหล่าพ่อมดแม่มดตัวน้อยจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร
ถ้าเราจัดการเรื่องของเจนนี่ อืม อืม เราจะต้องโจมตีที่รากฐาน เจตนารมณ์ของความดี ฉันจะสร้างเครื่องจับตรวจ เจตนาบริสุทธิ์ โดยใช้พลังของกวี มิกิ และตะกะของนับดาว พร้อมไหม
พร้อม
ขอดังขึ้นอีกหน่อย
พร้อม
ผมพร้อมเพื่อให้ความจริงปรากฏ
มิกิพร้อมมิกิจะส่งพลังใจให้เต็มที่เลย
ฉันจะคำนวณ รหัสพลังให้แม่นยำที่สุดเลยไม่มีผิดพลาดแน่นอนค่ะ
โอเค
เสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
และตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงเด็กของเรานะคะนำทีมโดยน้องมาร์คน้องกายน้องพลอยฟ้า น้องพริตตี้ค่ะน้องไออุ่นน้องไข่มุกแล้วก็น้องเซลีนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆแต่ละคนแนะนำตัวนะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันสักนิดนึงนะคะใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อว่ามาร์คพิพัฒน์พ่วงทรัพย์ครับ ผมเล่นบทเป็นจอห์นครับ จอห์นนะครับเขาจะเป็นคนตลกใจดี และชอบประดิษฐ์ของครับ imagination เขาดีมากนะครับ
ต่อไปเลยค่ะน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยายั่งยืนพิพัฒน์กุล ชื่อเล่นชื่อพลอยฟ้าค่ะ หนูแสดงเป็นเหมยลี่ค่ะ เหมยลี่ก็จะทำอาหารเก่ง แล้วก็ชอบปรุงยาวิเศษให้ทุกคนหายหวัดไวๆค่ะ
อืมปรุงยาเก่งด้วยนะคะต่อไปเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาภัสริน พัวเฮงซัน ชื่อเล่นชื่อเซลีน เล่นเป็นพิงกี้อยู่บ้านขาวค่ะ พิงกี้ความสามารถของเขาก็คือร้องเพลง แล้วเพลงของเขาก็สามารถทำให้คนมีความสุขได้ นอกจากนั้นเพลงที่ประกอบละครแม่มดน้อยมนตราวิเศษ ท่อนฮันจูจูบุยหนูเป็นคนแต่งเองนะคะ
โอ้แต่งเองด้วยเหรอคะโอ้เก่งมากเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพรบำรุงศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องริบบิ้นค่ะ รับบทเป็นฟ้าใสค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของน้ำหวานค่ะ เคยมีกรณีแสบๆ คือขโมยยาพิเศษไปให้คุณแม่ค่ะ ขโมยไปเขาอะไรหนูขออุบไว้ก่อนนะคะ
อืมต้องไปรอติดตามกันนะคะอุ๊บไว้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ ชื่อจริงหนูชื่อนิชาสวนนาโชค หนูรับบทเป็นนับดาว ซึ่งหนูเป็นเด็กเนิร์ดที่สุดในกลุ่ม และชอบอ่านหนังสือ แถมหนูอ่านได้เร็วกว่าคนอื่นเลยค่ะ ความสามารถของหนูก็คือ
อืม
หนูคิดเลขได้เร็ว และความจำหนูแม่นเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อสักครู่นี้พี่เนยเนี่ยรู้ว่าน้องไข่มุกค่ะสามารถคิดเลขได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานบอกมาว่าวันนี้น้องไข่มุกจะมาโชว์คิดเลขให้พวกเราดูด้วยใช่ไหมลูก น้องไข่มุกค่ะโชว์ความสามารถพิเศษนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเดี๋ยวน้องๆอีกสองคนรอสักครู่หนึ่งนะลูกมาค่ะ โห ดูยังไม่ทันเลยค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ฮะ และคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลย confirm มาแล้วนะคะว่าน้องคิดเลขได้ถูกต้องด้วยเก่งมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะลูกอ่ะคนต่อไปตัวเล็กชื่ออะไรคะ
น้องชื่อไอคิวครับ
น้อง ไอ คิว นะคะน้อง ไอ คิว อาจจะแบบเขินอายตื่นเต้นนะวันนี้มีแบบว่าผู้มีเกียรติเยอะเลยนะคะนี่ ไอ คิว นะคะแล้วคนสุดท้ายชื่อน้องอะไรคะแนะนำตัวหน่อยลูก
ชื่อกายภคินนันทจิวกรชัยครับ ในเรื่องได้รับบทเป็นกวีครับ กวีเป็นเด็กที่ไม่ได้พิเศษ ไม่มีพลังพิเศษกว่าคนอื่นแบบไหนเลยครับ แต่สิ่งที่กวีทำคือการไปขโมยฝันของคนอื่นครับ
อื
ก็ขอไม่สปอยต่อแล้วกันนะครับ
ม
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไปติดตามชมได้ครับ
ได้เลยค่ะให้น้องกายเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมเล่าให้พี่เนยฟังได้ไหมคะว่าเรื่องแม่มดน้อยมนตราวิเศษเนี่ยเรื่องราวค่ะแบบว่าเรื่องย่อๆนี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนหนึ่งที่ครับที่สามารถสอนเวทมนต์ได้ ก็จะมีแต่ละมีสองสายก็คือบ้านดำและบ้านขาวครับ
อืม อ๋อเป็นแบบบ้านดำก็จะเป็นแม่มดแบบชั่วร้ายเหรอลูกใช่ไหม
ก็อาจจะไม่ชั่วร้ายทุกคนครับแค่แบบความสามารถเขาอยู่ตรงนั้น
อ่า ต้องไปรอติดตามกันใช่ไหมก็จะมีแบบบ้านดำบ้านขาวแบบนี้นะคะยังไงฝากผลงานนิดนึงค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะไปดูซิทคอมเรื่องนี้ค่ะติดตามได้ทางไหนคะกาย
ใช่ ได้ครับก็ติดตามพวกเราได้ที่ซิทคอมแม่มดน้อยมนตราวิเศษ ในรายการซุปตาคิดติดดาวนะครับ ที่ช่อง แปด สามารถกดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ได้เลย
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้นักแสดงของเราทุกคนด้วยนะคะยังไงไปรอติดตามกันได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ทุกทัศที่ดาว ทุกทัศที่ดาว
เพลงดวงดาวที่เราใฝ่ฝันหรือ To be a Star นะคะโดยน้องพลอยฟ้าเด็กหญิงพิชยายั่งยืนพิพัฒน์กุลและน้องเซลีนค่ะเด็กหญิงอาภัสรินผัวเฮงทรัพย์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆนักแสดงของเราด้วยนะคะ
ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้เย็นมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาเพราะแพรวมันแนวแนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม ไปไป ไขว่คว้า ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมาว่าอย่ารอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันจะไป Ready to go พร้อมใจตามไปด้วยกัน ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้เย็นมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาเพราะแพรวมันแนวแนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม ไปไป ไขว่คว้า ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมาว่าอย่ารอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันจะไป Ready to go พร้อมใจตามไปด้วยกัน ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันจะไป Ready to go พร้อมใจตามไปด้วยกัน ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันจะไป Ready to go พร้อมใจตามไปด้วยกัน
น้องริบบิ้นค่ะเด็กหญิงกมลพรบำรุงศิลป์นะคะตอนนี้น้องริบบิ้นพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังให้น้องริบบิ้นด้วยค่ะ
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟังเพลงนั้นและฟังเพลงนี้ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา ทำยังไงจะให้เธอมีใจ อยากเข้าไป ข้างในหัวใจเธอชอบเธอนะ ในวันแรกเจอ อยากให้เธอเปิดใจรับฉันไว้เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับมีอาการกระสับกระส่ายชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไงต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง